วิธีเป็นสาวมั่นที่มีคุณค่าหนุ่มๆหน้าไหนก็อยากครอบครอง ข้อหนึ่ง ภาคภูมิใจในตัวเอง อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าสาวๆเนี่ยอยากเป็นผู้หญิงที่มีค่าและเป็นผู้หญิงที่มั่นใจ คุณต้องภาคภูมิใจในตัวเองก่อนนะคะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเป็นใครมาจากไหน เชื้อชาติศาสนาอะไร ผิวพรรณแบบไหน หน้าตาแบบไหน คุณต้องมั่นใจในรูปลักษณ์ของตนเอง มั่นใจในบุคลิกลักษณะของตัวเอง เมื่อคุณรู้สึกภาคภูมิใจในตัวแล้ว ความภาคภูมิใจในตัวคุณแหละ ความสุขเนี่ยจะเปล่งประกายนะคะ ฉายออกมาทำให้คุณเนี่ยมีออร่า เป็นผู้หญิงที่มั่นใจ และเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่านะคะ ไปเตะตาหนุ่มๆเนี่ยให้อยากครอบครองคุณ แล้วก็อยากจับจองหัวใจคุณนั่นเองนะคะ ข้อสอง อย่ามองผู้ชายแค่เปลือก ผู้หญิงที่มีคุณค่า ผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่มั่นใจเนี่ยจะไม่มองผู้ชายแค่เปลือกนอกนะคะ อย่างเช่น เฮ้ย ผู้ชายที่ดีอ่ะจะต้องแบบว่าแต่งตัวแบบแบรนด์เนมทั้งตัวหัวจรดเท้าเป็นคนที่รวยอะไรแบบนี้ ผู้หญิงที่มั่นใจและมีคุณค่าเนี่ยจะไม่มองแบบนี้ ผู้หญิงที่มั่นใจและมีคุณค่าจะมองผู้ชายจากด้านในว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีหรือเปล่า เป็นคนที่ซื่อสัตย์ไหม เป็นคนที่เชื่อใจไว้ใจได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าสาวๆอยากเป็นผู้หญิงที่เอ่อมั่นใจแล้วก็มีคุณค่าด้วยเนี่ย แบบไปเตะตาผู้ชายเนี่ย คุณต้องเป็นคนที่มองผู้ชายที่เขาเอ่อมีจิตใจที่ดี ไม่ใช่มองแค่เปลือกนอกอะไรเท่านั้นนะคะ ข้อสามนะคะ อย่าเร่งรัดในความสัมพันธ์เร็วเกินไปนะคะ ผู้หญิงที่มีคุณค่าเนี่ย เวลาที่ได้รู้จักกับหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ก็จะไม่รีบเร่งรีบรัดในความสัมพันธ์มากเกินไปนะคะ จะรอแบบว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไปช้าๆ ดูใจกันไปเรื่อยๆ จนมั่นใจว่า เอ้ย ผู้ชายคนนี้แหละเป็นผู้ชายที่ เอ่อ ดี เป็นผู้ชายที่เหมาะสมสำหรับฉัน เป็นผู้ชายที่แมทช์เข้ากันได้ดี คบแล้วรู้สึกสบายใจ ถึงจะแบบว่าตกลงปลงใจเป็นแฟนนะคะ แตกต่างจากผู้หญิงที่ไม่มีคุณค่านะคะ พอได้คบค้าสมาคมได้ไม่นานเนี่ย ก็แบบไปเร่งรัดความสัมพันธ์มากเกินไป รีบแบบ เอ่อ เอ่อ เร่งรัดผู้ชายว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะพาฉันไปหาพ่อแม่เธอ เมื่อไหร่นะเธอจะแบบว่าขอฉันเป็นแฟนอะไรแบบนี้ ทำให้คุณเนี่ยกลายเป็นผู้หญิงที่ไม่มีคุณค่าในทันที ดังนั้นแล้ว อย่าเร่งรัดในความสัมพันธ์ ปล่อย ปล่อยค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนี่ยจะดีที่สุดนะคะ ข้อสี่นะคะ รักนวลสงวนตัว ข้อนี้ถึงจะเป็นสิ่งที่แบบว่าดูโบราณหน่อยนะคะ แต่ยังใช้ได้ผลอยู่นะคะ เพราะว่าผู้หญิงที่มีคุณค่าเนี่ยจะไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้กับผู้ชายแบบแค่รู้จักกันแค่เพียงวันเดียวหรือว่าสองวันเนี่ยก็แบบปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้ว ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ ผู้หญิงที่มีคุณค่าเนี่ยจะรอจนกระทั่งแบบว่า อืม รู้จักผู้ชายคนนี้ดีพอ แล้วก็ตกลงเป็นแฟนกัน แล้วก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้แหละเป็นคู่ชีวิตที่ดี เป็นแฟนที่ดี แล้วก็แบบว่าเป็นคนที่จะเป็นคู่ชีวิตที่แต่งงานในอนาคตถึงจะปล่อยเนื้อปล่อยตัว ดังนั้นแล้วนะคะ คุณไม่ควรที่จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวเร็วเกินไปนะจ๊ะสาวๆ ข้อห้านะคะ เข้าใจว่าคุณไม่มีทางเปลี่ยนแปลงใครได้ ในโลกใบนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยต่างล้วนแต่มีนิสัยบุคลิก หรือว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป ดังนั้นแล้วนะคะ สาวที่มั่นใจและมีคุณค่าเนี่ยจะรู้ดีว่าเมื่อเขาเนี่ยได้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วเนี่ยเขาชอบแหละ แต่รู้ข้อเสียของผู้ชายคนนั้น เขาไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงข้อเสียได้ เขาจะยอมรับข้อเสียของผู้ชายคนนั้นนะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยอยู่กับข้อเสียของผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ยอมรับได้ คุณเนี่ยจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆ แตกต่างจากผู้หญิงที่เอ่อไม่มีคุณค่านะคะ เป็นผู้หญิงที่ไม่มั่นใจเนี่ย ก็จะคิดว่า เอ้ย เดี๋ยวเลือกๆไปเถอะ เดี๋ยวเลือกผู้ชายคนนี้ไป ฉันน่ะจะไปเปลี่ยนเขาเองเวลาเป็นแฟน เวลาสามีแต่งงานไปแล้ว ฉันจะไปเปลี่ยนเขาเองนะคะ ในโลกใบนี้ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้ แม้กระทั่งตัวคุณเองนะคะ ถ้าเขาจะเปลี่ยนเนี่ย เขาจะเปลี่ยนเพราะเขาต้องการจะเปลี่ยนด้วยตัวของเขาเองนะคะ ดังนั้นเราไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงใครนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือ ห้า ข้อนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นสาวที่มีความมั่นใจ เป็นคนที่มีคุณค่า หนุ่มๆหน้าไหนเนี่ยก็อยากครอบครองจับจองหัวใจนั่นเอง ลองเอาเคล็ดลับเนี้ยไปใช้ดูนะคะ ด้วยรักจากครูนุชค่ะ